คลิปนี้เป็นแรนดอมในหัวข้อที่ว่า มีคนแอบเอาดวงของท่านไปให้หมอดูดู และหมอดูก็ทำนายว่าอะไร เราก็มาเริ่มกันนะคะ ใบแรกค่ะ ศิลปิน อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิอืมหมอดูมันทายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้คือความร่ำรวย อันนี้คือโจร หมอดูบอกว่าดวงเนี้ยรวย เป็นดวงคนรวย ความรักไม่ค่อยสมหวัง ใช้เงินเก่งด้วย เป็นคนที่ชอบมีปัญหาทะเลาะกับชาวบ้าน เป็นคนดื้อรั้น เป็นคนแบบ เอ่อ ชอบมีปัญหา ชอบมีเรื่องทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย คนคนนี้เขาเป็นพวกศิลปิน คนคนนี้เขาเป็นดวงคนศิลปิน เป็นคนศิลปิน เป็นคนรักการผจญภัย เป็นคนเจ้าชู้ เขาเป็นคนที่แบบมีความเป็นศิลปินในตัว เป็นดารา เป็นนักแสดงได้ เป็นคนชอบผจญภัย มักจะไม่ค่อยสมหวังในความรักด้วยนะ แต่คนคนนี้เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนหน้าตาสวย คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความลับเยอะ แล้วก็มีนิสัยเจ้าเล่ห์ ดวงเนี้ยจะเป็นดวงที่มีมรดกเยอะ มีทรัพย์เยอะ แต่เป็นคนที่คบยากนะ เป็นคนที่มีความลับเยอะเนี่ย Secret Society อ่ะ Secret Society อ่ะ คุณไม่สามารถที่จะเข้าถึงคนคนนี้ได้ หมอดูบอกว่าคนคนนี้เป็นคนลึกลับ ซ่อนเร้น หมอดูบอกกับคนที่เอาแอบเอาดวงของคุณไปดู หมอดูเห็นดวงของคุณน่ะ หมอดูมันก็ทายว่าดวงเนี้ยจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนเด่นคนดัง คนดวงลักษณะแบบเนี้ยเป็นดวงที่จะรวยมากในอนาคตเนี่ยดวงของคนผู้นี้จะรวยเป็นคนหน้าตาสวยเป็นคนมีเป็นคนมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบเยอะเป็นคนรวยเป็นคนมีความลับเยอะแล้วก็เป็นคนที่แบบมีนิสัยร้ายกาจเจ้าเล่ห์ด้วยคนคนนี้เล่นของหมอดูมันมันเอาดวงคุณไปดูแล้วมันทายว่าคุณอ่ะเป็นพวกที่แบบ มีเวทมนต์อยู่ในตัวเป็นพวกเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วมันก็บอกว่าดวงของคนคนนี้เคยโดนข่มอ่าเคยโดนข่มเหงมาก่อน ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะอาจจะเคยโดนข่มขืนมาก่อนหรือไม่ก็โดนทำร้ายร่างกายถ้าหากเป็นผู้ชายเนี่ยก็โดนกลั่นแกล้งโดนรังแกดวงเนี้ยเป็นดวงคนใจบุญสุนทานมีนิสัยดื้อรั้นชอบเอาชนะคน ดวงนี้นะหมอดูมันบอกว่า ผู้หญิงคนนี้คุณอย่าไปจีบเขาเลยเขาเป็นคนใจบุญสุนทานก็จริงแต่เขาชอบเอาชนะคนแล้วเขาเป็นคนหัวดื้อแล้วตัวคุณกับเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนื้อคู่กันด้วยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนเขาไม่ได้คิดจะรักจะชอบอะไรคุณเลยเขาก็ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนเรือในทะเลเป็นมาเรียนมาเรียเนอร์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ชอบที่จะไปเรื่อยๆถ้าคนคนนี้เป็นผู้ชายอ่ะเขาก็เป็นคนเจ้าชู้ถ้าหากเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไปเรื่อยๆคนคนนี้เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแต่ว่าเป็นคนที่แบบมีทรัพย์มรดกมากเป็นคนรวย เป็นคนมีตังค์ หมอดูบรรทายว่าคุณเนี่ยมีพลังของมหาเทพปกป้องคุ้มครองดวงชะตานะ เนี่ยมีพลังของพระแม่ เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแหละหมอดูมันบอกว่าดวงชะตาเนี้ยเป็นดวงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดมีบารมีของพระแม่ตีศักติแล้วก็คุณดวงคุณเนี่ยเหมือนเป็นสื่อกลางเป็นสื่อกลางระหว่างเทพกับมนุษย์ เป็นลูกรักของจักรวาลได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนคอยให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตาเป็นดวงของผู้มีบุญมีคนคอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาเป็นคนมีบารมีมาเกิด พื้นดวงเนี้ยจะเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งมาก แต่ก็มีศัตรูมากด้วย หมอดูมันบอกว่าดวงเนี้ยเป็นดวงที่แบบสามารถเรียนดูดวงได้เป็นร่างทรงเป็นหมอดูได้ เป็นคนที่หาเงินเก่งมาก เป็นคนที่สามารถเป็นดารานักร้องได้ ได้ดวงเนี้ยได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพญานาค เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพญานาคคอยคุ้มครองดวงชะตา เป็นลูกรักของพญานาค มีดวงวิญญาณของเนี่ยเป็นเป็นใบเนี้ยจะตีเป็นเจ้าแม่กวนอิมได้ เพราะว่าที่มืออ่ะจะมีดวงตา ที่มือเนี่ยจะมีตาแบบเจ้าแม่กวนอิมพันมืออ่ะ เจ้าแม่กวนอิมปางพันมืออ่ะที่ฝ่ามืออ่ะจะมีดวงตานะ ที่ช่วยน้ำท่วมอ่ะ หมอดูบอกว่าดวงของคนคนนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยเยอะมาก แล้วเป็นดวงของคนสวยด้วย เป็นสาวสวย เป็นหนุ่มหล่อ มีภาวะของเนี่ยเป็นหัวหน้าเผ่า อันเนี้ยเทพธิดาแห่งความงาม เป็นคนหน้าตาดีมาก มีความเป็นผู้นำ ถ้าหากเป็นผู้หญิงก็คือสวยมาก ถ้าหากเป็นผู้ชายก็รูปร่างกำยำแข็งแรง เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบมีปัญหาทะเลาะกับชาวบ้าน แต่เป็นคนรักสันโดษไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว มักจะมีปัญหาเรื่องความรัก แต่จะแต่จะสามารถ เอาชนะทุกคนได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีความเป็นนักรบในตัว เป็นดวงที่มีความเป็นนักรบในตัวเนี่ย อาจดวงนี้อาจจะได้เป็นข้าราชการทหารตำรวจได้เลย หมอดูบอกว่าดวงนี้มีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเยอะแยะไปหมดเลย เยอะมาก โอ้หมอดูบอกว่า คุณน่ะ ไปทะเลาะกับคนรวย หมอดูอ่ะเอาดวงของคุณไปดูแล้วบอกว่าคนคนนี้ วาสนาเขาดีมากเลยนะ ในอนาคตเขาจะรวยมากเลยเหมือนพระเจ้าเนี่ยยื่นเงินให้ <coughs> โอ้โห มีบ้านมีรถมีคอนโดมีบ้านมีรถเป็นคนรวย จะได้ลูกสาวสวยด้วย จะได้ลูกที่ดี สามีเนี่ยจะอุปถัมภ์และช่วยให้รวย เขาบอกว่าดวงเนี้ยได้สามีดีได้ลูกดี พื้นดวงดี จะรวยจะมีบ้านมีรถได้ลูกน่ารัก มีสามีคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนขี่ ผัวยอมให้ขี่คอเก็บผลส้ม เขาบอกว่าคุณน่ะมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะมีหนี้สิน แล้วก็เคยเคยเคยมีหนี้สินเคยอกหัก และมักจะมีปัญหากับพวกโรคจิต มีคนโรคจิตเนี่ยชอบแอบตาม แต่ตอนนี้ดวงคุณเนี่ยหมดเคราะห์แล้ว ได้จุดเทียนเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาบอกว่าดวงเนี้ยแฟนเก่าเนี่ยเนี่ยมีแฟนเก่าเนี่ยอยากจะวนกลับมา comeback เขาบอกว่าดวงเนี้ยเป็นดวงคนหน้าตาดีอ่ะก็เลยทำให้แบบมักจะมีปัญหาเรื่องความรัก แฟนใหม่แฟนเก่าเนี่ยแบบเหมือนแย่งกันอ่ะ เหมือนผัวผัวใหม่ก็มีแล้วอ่ะ แต่ผัวเก่าก็อยากจะกลับมาคืนดี เขาบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบรักสงบนะ ชอบไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีใครมาทำให้วุ่นวายใจอ่ะ คุณก็ชอบที่จะไปของคุณเรื่อยๆอ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ